ก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ นะครับ กันยายน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะมารีวิว ลักษณะของการเทรดของผมในวันนี้นะครับ อ่าอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้มี ลักษณะการสอนแต่อย่างใดนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ recap จุดเข้าของผมนะครับในวันนี้ ว่า มีลักษณะของจิตวิทยาเบื้องหลังเบื้องหลังนะครับในการเข้ามีลักษณะแบบไหนนะครับ ทุกๆอย่างนะครับที่ทุกๆท่านได้เห็นเนี่ยมันก็ ล้วนขับเคลื่อนจากจิตวิทยาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของกราฟที่ผมได้เปิดให้ดูนะครับ ลักษณะของสีกราฟนะครับ แล้วก็ลักษณะของวันนะครับ time zone ที่ผมตั้งไว้นะครับ คือที่เท่าที่ผมตั้งไว้แล้วก็ลักษณะคู่เงินนะครับ ที่ผมได้มีการเทรด นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็เทรดคู่เงินคู่เงินเดียวนะครับ ที่เป็นดัชนี ที่เป็นดัชนีของเยอรมันนะครับ ที่เป็นดัชนี DAX นะครับของเยอรมันนั่นเองนะครับ ก็คือเจอ สี่สิบนี่นะครับ ครับ ลักษณะของการเทรดนะครับของผมก็จะเริ่มขึ้นนะครับตอนตลาดเปิด ซึ่งตลาด DAX นะครับเขาก็จะเปิดตอนประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ก็จะเริ่มเทรดประมาณนี้นะครับ ตามเวลา ถ้าตามเวลาบ้านเราก็จะประมาณบ่ายสองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จังหวะที่ผมเข้าเทรดเนี่ย ผมจะเทรดตอนประมาณสักบ่ายโมง นะครับ สี่สิบห้า นะครับ ถ้าดูจากลักษณะตัวที่ผมชี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็น เส้นแนวตั้งให้ดูนะครับ นะครับ เส้นประตรงนี้ครับ ผมก็จะเริ่มเทรดประมาณนี้นะครับ ประมาณบ่ายโมงครึ่งประมาณนี้ครับ บ่ายโมงครึ่ง หรือถ้าเทียบเท่ากับ time zone ของ ลอนดอนนะครับ ก็จะประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็ก่อนที่ตลาดจะเปิดตอน แปดโมงนะครับ ตลาดเปิดจะประมาณนี้ ประมาณ แปดโมงนะครับ <coughs> ทีนี้ครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า happy นะครับ ก็คือได้กำไรนะครับ แต่ตรงนี้เราจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในลักษณะคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ว่าลักษณะการออกหลอตของผมนะเป็นยังไงนะครับ ว่าทำไมถึงออกหลอตเยอะนะครับ แล้วก็จะมี จิตวิทยาเบื้องหลังเป็นยังไงนะครับ อีกอย่างนะครับผมเทรดที่ อ่า time time frame นะครับ สิบห้านาที แล้วก็ ห้านาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวการเทรดนะครับ ผมเทรดอยู่ สามไม้นะครับ ในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ win ถือว่าโอเค เดี๋ยวขอย่อตรงนี้ก่อน ก็นะครับ ตรงกรอบตรงนี้คืออะไร กรอบตรงนี้ก็คือผมใช้ indicator อะถ้าพูดถึง indicator เนี่ย ผมจะใช้แค่ indicator เดียว ก็คือตัว section ตัวเนี้ย indicator ตัวเนี้ยผมจะเริ่มสักประมาณตอนเที่ยงคืนนะครับของ time zone ของลอนดอนจนถึงประมาณหกโมงสี่สิบห้านะครับของ time frame ลอนดอนนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งกับเขาเลย ก็คือ ผมจะปล่อยแล้วก็ดูลักษณะของพฤติกรรม นะครับว่าลักษณะของพฤติกรรมในตลาดเนี่ยคนเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ อ่าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อ่าตรงนี้ผมผมยังไม่เจาะลึกในกระบวนการนี้นะครับ ว่าลักษณะของการอ่านกราฟ ลักษณะของการอ่านพวกแท่งเทียนนะครับ เราจะยังไม่เจาะลึกนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับ เอาเป็นว่าสามไม้เนี่ย มันมีอะไรนะครับทำให้ผมเข้าเทรดผมเข้าเทรดเป็น sell นะครับ อ่า ที่ดีที่สุดนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือเราไม่รู้อนาคตนะในการทำ backtest แต่อย่างใดผมจะพยายามย่อนะครับกราฟลงมาลักษณะแบบนี้ ผมจะเริ่มเทรดตอน ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ครับในวันนี้นะ ในวันนี้ผมเริ่มเทรดประมาณบ่าย ถ้าเป็นเวลาไทยก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ ตรงกรอบสีแดงนะครับ ทุกๆแท่งจะแทน สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนที่ผมเข้า sell เนี่ย ผมเข้า sell ตอนจังหวะ อ่า เจ็ดโมงครึ่งไปยัง เจ็ดโมงสี่สิบห้า คือจังหวะตรงนี้ นะครับ ผมจะย่อนะครับ time frame ลงนะครับ ผมเห็นพฤติกรรมตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ตอนแรกอ่ะ ผมจะ buy นะครับในแท่งนี้ แต่นะครับก็ผมเห็นไส้เทียนตรงนี้ มันแสดงถึงปฏิกิริยานะครับที่ คนฝั่ง buy เนี่ย เขายังไม่เห็นด้วย ก็คือเขาพยายาม buy ขึ้นไป แล้วตรงที่ไส้เทียนเนี่ยมันหมายความว่า <coughs> คน buy เนี่ย ไม่มั่นใจในสถานะของตนเองนะครับ เขาเลยทำกำไรออกไปนะครับทำให้เกิดไส้เทียนตรงนี้ นะครับแล้วแท่งต่อมาเนี่ยมันเลยปฏิเสธโดยแท่งนี้มันเลยปฏิเสธความ ความเชื่อถือของผมก็คือความเชื่อของผมว่าผมจะ buy นะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาดูแท่งต่อไปนะครับ ในการวิเคราะห์ของผมก็จะเป็นลักษณะของ แท่งต่อแท่งนะครับ หรือ bar bar to bar นั่นเอง โดยแท่งนี้ ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่ามันเกิดลักษณะของ spinning ก็คือเขาไม่มั่นใจทั้งสองฝั่ง อ่ะกราฟนะครับก็เริ่มเปิดที่ตรงนี้ อ่ะแล้วก็มีการเราไม่รู้ว่าขึ้นไปหรือลงมานะแต่เรารู้ว่าเออมันพยายามขึ้นไป แล้วมันก็พยายามลงมานะครับ แล้วก็พยายามขึ้นไปอีกนะครับก็เลยปิดลักษณะของเป็นแท่งเทียนสีดำอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวส่วนเนื้อหาพวกเทคนิคอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามา เจาะลึกลงอีกทีแล้วกันคือตอนนี้ผมก็พยายามอธิบายในส่วนของ อ่าในตัวเท่าที่ผมเทรดนะครับ ถัดไปเนี่ยตอนนี้มันจะเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับเวลาไทย แล้วก็ time zone ของลอนดอนเนี่ยประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ถัดไปนะครับตรงจังหวะเนี่ย ผมพยายามมองหาแหละ ว่าอ่ามันจะมีลักษณะ กราฟจะไปทางไหนนะครับผมเลยย่อ time frame นะครับลักษณะตอนจังหวะที่มันจะย่อลงมาอย่างเงี้ย ผมเลยลองไปดูที่สิบห้านาทีเอ้ยลองดูห้านาทีนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตกราฟห้านาทีนะครับ ก็คือแท่งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาห้านาทีนะครับ ผมเริ่มเปิด short เนี่ยก็คือแท่งนี้ ถ้าทุกท่านเห็นนะ เนี่ยผมเริ่ม short ในตรงแท่งนี้ อ่าแท่งนี้นะ ผมเริ่ม short ตรงนี้ แล้วผม stop loss ตรงไหนทุกๆไม้ทุกครั้งเนี่ยผมจะมี stop loss ผม stop loss ตรงนี้ เหนือแท่งตรงนี้ครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ถัดมานะครับกราฟก็พยายามลงมาอีก ผมก็เลยเปิดไม้ sell อีกรอบ ตรงนี้ คือ มันจะเป็นคล้ายๆปรัชญาครับว่าก็คือปรัชญาของผมเนี่ยถ้ากราฟมันไปถูกทางเนี่ย เราจะพยายามเบิ้ลไม้ก็คือเปิดไม้อีกไม้หนึ่งในการเข้าในการเข้าเทรดของเรา นะครับ อ่าเดี๋ยวพวกเรื่องปรัชญาพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาศึกษากันอีกทีนะครับ พอกราฟนะครับ มีการที่พยายามที่จะ กระชากลงมานะครับ คือตรงจังหวะนี้ เราจะพบว่า เงินเรามันจะบวก อืม ถ้าถ้าอยู่ใน จังหวะนะถ้าอยู่ในตรงณเวลานั้นนะครับตรงจุดจุดเนี้ย จุดแท่งเนี้ย สถานะของเราจะบวก แล้วทีเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะปิด ปิดกำไร ซึ่งไอ้ตรงปิดกำไรเนี่ยผมว่า มันก็เกิดขึ้นกับหลายๆคน เท่าที่ผมเคยมีประสบการณ์มาเนี่ย การทนกำไรหรือการทนฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะยาก ต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างยากนะครับ คนส่วนใหญ่ถ้าได้กำไรเขาจะพยายามปิดทันที นะครับโดยปรัชญาเนี่ยผม ได้มานะครับ ก็ ถ้าเกิดกรณีที่เรามีการถกเถียงกันอยู่ในหัวเราเนี่ย ก็คือจะปิดดีไหมหรือไม่ปิด คำตอบที่ดีที่สุดคือไม่ปิดนะครับ แต่คำตอบที่ดีที่สุดกว่านั้นก็คือเราพยายามที่จะรักษา ตัว stop win ของเรา ก็คือวิธีการรักษาเนี่ยผมก็พยายามที่จะเอาไอ้ตัว stop loss เนี่ย ที่อยู่เนี่ย เลื่อนลงมา อันนี้ไม้แรกเนาะไม้แรก พยายามเลื่อนลงมาให้ใกล้ไม้แรกมากที่สุด เพื่อรักษาลักษณะของ stop loss คือเวลาเราเสียเนี่ยเราต้องเสียให้น้อย แต่เวลาเราได้นะต้องได้ให้เยอะนะครับ อันนี้คือปรัชญา ตรงนี้ ที่ผมเข้ารอบสองเนี่ยผมก็เลื่อน stop loss มานะครับ จากตรงนี้ก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ ที่ไม้ที่สามเนี่ยน่าสนใจ คือไม้ที่สามเนี่ยตรงนี้มันจะเกิดอาการถกถกเถียงกันในหัว เขาเรียกว่าการพยายามที่จะ รักษา ความเจ็บปวด ก็คือสมองของเราเนี่ยพยายามที่จะรักษา ไม่อยากให้เราเจ็บปวดจากการทนกำไร มันจะบอกให้เราปิด ตรงเนี้ย ผมก็เลยทำการ sell อีกไม้หนึ่ง ก็คือ short ลงไปอีกไม้หนึ่งตรงนี้ ส่วน stop loss ผมก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ นะครับ ทีเนี้ย ผมออกตอนไหนนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่าปรัชญาผมเนี่ย ผมจะเทรดไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือถ้าเราเริ่มเทรดตอนประมาณ บ่ายสองนะครับ ก็คือผมจะเลิกประมาณสักบ่ายสามนะครับ ก็คือปรัชญานะครับ แล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ วันนี้นะครับก็รู้สึกว่าตอนประมาณ แปดโมงนะครับ อันนี้ครับ ห้า นาทีนะฮะ ตลาดมันก็มีการที่จะชูดขึ้นไป นะครับ ทำให้ตรงเนี้ย เราเราติดลบเนาะ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงกำไรที่ได้มาเนี่ย มันก็เริ่มติดลบ นะครับ แต่ก็ยัง cover กับตัวกำไรที่เราได้มีการ short ไประหว่างแท่งนี้อยู่นะครับ พอกราฟลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย ตรงแท่งนี้นะมันเป็นแท่งที่ ต้องบอกก่อนว่ามันวัด วัดจิตวิทยาพอสมควร นะครับ เพราะว่าถ้าหากกราฟแท่งนี้ขึ้นมาแล้วถ้ามันขาวขึ้นไปโพลนขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำลายความเชื่อมั่นนะครับ แล้วทำให้เราอยากจะ แก้แค้นนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี case study อื่นๆนะครับ ตรงนี้ผมมา recap ให้ดูว่าไม้นี้หรือวันนี้เราเป็นยังไงมากกว่า ก็โอเค ก็ถือว่าวันนี้ happy เนื่องจากกราฟก็ เป็นเทรนนะครับ ลักษณะของแนวโน้มขาลงตามที่ผม เข้านะครับ ก็ถือว่า happy นะครับ ผมก็ได้มีการปิดกำไรอยู่ที่ประมาณประมาณแท่งนี้ คือเราพูดแบบเรียวๆเนาะเราไม่ได้พูดแบบ หลอกขายฝันอะไรขนาดนั้น ผมก็ปิดประมาณนี้ เพราะเราไม่รู้อนาคต ว่ากราฟมันจะลงไป หรือมันจะขึ้นมานะครับ แล้วผมก็ไปดูกราฟ สิบห้านาที ใช้เวลาอยู่ทั้งหมดก็ อ่ะโทษโทษไปนะครับตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้ผมก็ออกประมาณนี้นะครับก็ใช้ไว้ใช้เวลาก็ อาจาก เจ็ดโมงครึ่งถึงประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาทีในการเทรด วันนี้ก็ถือว่าแฮปปี้ครับผม โอเค ในส่วนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว อย่างไรถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับหรือถามผมที่หน้าเพจเพิ่มเติมก็ได้นะครับว่า อ่าอยากข้อสงสัยสงสัยอะไรนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ครับผมขอบคุณครับ